สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับและสวัสดี FC ช่อง TheTooK ToYoTa ทุกท่านด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าจะเป็นคลิปที่ผมจะพามาเดินดูสต็อกรถของผมนะฮะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่า มันผิดสังเกตนะฮะแล้วก็มีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะว่าเซลตุ๊กผมรอรถรุ่นนี้อยู่ที่โชว์รูมเซลตุ๊กมีรถไหมมีรถพร้อมรับพร้อมส่งมอบได้เลยหรือเปล่านะครับอ่ะ ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูสต็อกรถที่โชว์รูมผมนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันผิดสังเกตเนาะ ว่ามันแปลกๆอ่ะนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม นี่ครับลานสต็อกของที่โชว์รูมผมนะ ไงผิดสังเกตจริงๆรถโล่งเลยครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ผมมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ดูรถน้อยๆนะเพราะปกติเนี่ยตรงช่องเนี้ยมันจะไม่มีช่องว่างเลยเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยรถมันจะต้องมีจอดเต็มเลย นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกๆนะฮะเพราะว่าที่โชว์รูมผมเนี่ยมันจะเป็นสต็อกของตัวรถกระบะและ Fortuner นะฮะ ส่วนรถเก๋งเนี่ยของผมจะอีกสาขาหนึ่งนะครับเป็นของ dealer ผมอาจจะจอดจะลงอีกที่สาขาหนึ่งนะครับโชว์รูมของผมเนี่ยจะเป็นโชว์รูมที่เป็นรถกระบะมาลงเนาะเนี่ยตอนนี้ในสต็อกผมเนี่ยเท่าที่เห็นนะที่จอดอยู่หลักๆเลยก็จะเป็นตระกูล Prerunner เนี่ยยกสูงเนี่ย Smart Cab Prerunner เนี่ยรถจอดเพียบเลยนะครับ แล้วก็ตอนเดียวที่ผมเห็นนะตอนเดียวมีจอดหลายคันแต่ Fortuner เนี่ยจะเป็นรถของคุณลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับเพิ่งมาลงนะจะไม่มีรถว่างในสต็อกเลยช่วงนี้ นะครับแล้วก็ มี Veloz ก็จะเป็นรถของคุณลูกค้าที่มาลงนะฮะ เป็นรถของคุณลูกค้าที่มาลงเป็นตัวท็อปตัวพรีเมียม สีบรอนซ์นะเนี่ยสีเงินนะเอาง่ายๆนะครับ มาจอด จะหารถรีวิวก็ช่วงนี้ยากเหลือเกินเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นรถของคุณลูกค้าที่สั่งจองมาแล้วครับไม่มีรถว่างมาให้รีวิวเลย นะฮะแล้วก็เนี่ย ผมให้ คุณลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านชมนะครับเนี่ยดูลานผมเนี่ยโล่งโจ้งเลย นะครับเนี่ย หลักๆก็จะเหลือแต่เป็นที่พร้อมรับก็จะเป็นตระกูล Prerunner ยกสูงเนี่ยตัวนั้นก็จะเป็น Smart Cab Entry แล้วก็4ประตู Entry Prerunner นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Mid ตัว Mid นะ Smart Cab Mid ก็ยังมีจอด แล้วก็แชสซียังพอมีรถอยู่แล้วก็ แปลกมากช่วงนี้ตอนเดียว 2.8 นะครับใครที่กำลังมองหาตอนเดียว 2.8 นะหรือใครก็ตามที่รอในเรื่องของตอนเดียว 2.4 เกียร์ธรรมดานะครับผมแนะนำนะถ้าขยับรุ่นได้ผมแนะนำเพิ่มมาเอาเป็นตัว 2.8 ดีกว่าราคาต่างกันแค่ 20,000 บาท ตัว 2.4 เกียร์ธรรมดาเนี่ย6 สปีดเนี่ยราคาอยู่ที่ 584,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 2.8 นะครับ เครื่องยนต์ 204 แรงม้าเกียร์ 6 สปีดราคาอยู่ที่ 4,000 บาท ราคาต่างกัน 20,000 นะครับ ถ้าลูกค้าเอาสีขาวนะครับ ราคาลดไปอีก 7,000 บาท นี่มีรถจอดนะ ตอนเดียว 2.8 แล้วก็ Fortuner คันนี้รู้สึกจะเป็นรถของคุณลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ ไม่มีรถว่างนะ ตัวนี้ก็ Prerunner ตัว Mid Smart Cab นะครับ สีขาว แล้วก็เนี่ย ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ ยกสูง มีตัวเตี้ย Z Edition จอดตรงนู้นนะครับ เป็นตัว Mid นะ Smart Cab ตัว Mid Z Edition มีจอดอยู่คันหนึ่งสีขาว แล้วก็ ของที่ผมจะมีตัวนี้อยู่นะครับ ใครที่กำลังหาตัว Smart Cab Entry Z Edition ตัวเริ่มต้นนะ ราคา 619,000 บาท มีจอดสีเงินนะ สีอื่นไม่มี เนี่ย เท่าที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่สต็อกของโชว์รูมผมเนี่ยเขาแจ้งว่าช่วงนี้ Revo รถ delay นะ ผมก็เลยรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆว่าเอ๊ะจะมีทำอะไรกับ Revo หรือเปล่าและ Fortuner อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะ ยังไม่ทราบข้อมูล นะครับ เพราะเขาบอกว่ารถจะ delay เนี่ย เห็นภาพเลยมาเดินหลังโชว์รูมเนี่ยนะครับ เนี่ยรถโล่งโจ้งเลย สำหรับใครที่กำลังหารถใช้อยู่นะครับ หลายๆท่านที่แบบว่าจองกับ dealer อื่นไว้แล้วยังไม่ได้รถเลยเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะ ก็ลองคุยกันให้เคลียร์ครับ ว่าจะได้รถเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ของผมมันมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะ ผมก็บอกไปตรงๆครับว่าตอนนี้รถขาดรถไม่มี นะครับ ถ้าจองแล้วรอได้ก็จองมานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ารอไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะผมต้องเรียนตาม ตรงกับคุณลูกค้านะ ผมจะไม่บอกนะครับว่าเอ้ยรถมีเลยแล้วค่อยมาเลื่อนลูกค้าเอาไม่เอานะครับ ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาการทำงานผม แล้วก็มานั่งทะเลาะกับลูกค้ากันเปล่าๆนะครับ มีก็บอกมีไม่มีก็บอกไม่มีคุยกันตรงๆนะฮะ แล้วก็ มีลูกค้าถามกันมาเยอะสำหรับเจ้า Fortuner GR Sport เนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยที่โชว์รูมผมไม่มีรถจอดเลยนะครับรถต้องสั่งจองนะ คิวรถรอรถผมคาดการประมาณคร่าวๆประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณนะฮะ ประมาณนี้ ก็มีลูกค้าจองเข้ามาเรื่อยๆนะครับบางท่านเนี่ยผมเคยคุยกับลูกค้านะอยากได้รถเลยคุยกับผมมาตั้งแต่ ต้นปีเอาง่ายๆทุกวันนี้ยังถามหาอยู่เลยว่าจองรถไว้ยังไม่ได้รถใช้เลย มีลูกค้าผมจองรถตั้งแต่ช่วงต้นปีทุกวันนี้เอารถไปใช้ไม่รู้กี่พันโลละ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมแนะนำนะถ้าอยากใช้รถจริงๆ plan ไว้ก่อนว่าลูกค้าจะใช้รถช่วงไหน นะครับแล้วสอบถามที่ dealer นั้นๆว่า รถเนี่ยประมาณการกี่เดือนเราจะได้ plan ได้ถูกสมมุติเราจะใช้รถอีก3เดือนข้างหน้าแล้วต้องรอรถ 2-3 เดือนเราก็ทำเรื่องจองไว้เลยไหมสั่งรถไว้เลยไหมถึงเวลารถมาลงมันก็จะตรงกับที่ลูกค้า plan ไว้ว่าจะใช้รถพอดีแบบนี้ดีกว่าไหม ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าจะรอหาโชว์รูมที่มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับถ้าโชคดีเจอรถก็ดีไป แต่ถ้าไม่เจอรถจอด ตะเวนหา ผมมองว่าเสียเวลาเปล่าๆครับ ผลสุดท้ายลูกค้าก็ยังไม่ได้รถใช้สักที ก็หากันอยู่อย่างนี้แหละครับแล้วมีบางท่านนะมาถามผมว่า ถ้ามีรถหลุดมาลัดคิวได้ไหมผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะที่ผม กะยังไงคนอื่นยังไงผมไม่รู้นะครับสำหรับผม ของผมเนี่ยคือจะจัดสรรตามคิวนะครับดูว่าลูกค้าท่านใดจองมาวันไหนอะไรยังไงจัดสรรตามคิวนะครับ เราจะไม่ลัดคิวให้นะครับเพราะเราต้องเห็นใจคน ที่จองมาก่อนลูกค้าที่จองมาก่อนนะครับ เราจะไปลัดคิวไม่ได้เว้นแต่ว่า รถที่ลูกค้าท่านนั้นไม่เอาหรือรถหลุดแล้วเราเช็คแล้วนะครับว่ารถรุ่นนี้สีนี้นะฮะไม่มีคิวลูกค้ารอรถ อันนี้เราถึงอาจจะโยกให้กับ คุณลูกค้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มีคิวก่อนหน้าที่จองรุ่นนี้สีนี้มาตรงกับรถหลุด เราต้องมอบ นะครับส่งมอบให้กับลูกค้าคิวนั้นก่อนคิวที่รอก่อนนะครับ ผมมองว่าแบบนี้แฟร์กันดีกว่านะครับเราไม่ข้ามคิวไม่ลัดคิวกันนะฮะ ก็ จะประมาณนี้แต่ถ้าถามความเห็นผมนะสต็อกรถ กระบะผมโล่งๆอย่างเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแน่แต่ก็ยัง ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้หรือเปล่าแต่ผมคาดการณ์ไว้เลยครับว่า หลายๆท่าน คิดว่าอาจจะมีโมเดลใหม่ตัวใหม่มาหรือเปล่าผมมองว่ายังไม่เร็วๆนี้หรอก อาจจะ มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะครับเพราะช่วงนี้รถขาด เนี่ยเห็นไหมรถจอดโล่งเลย นะครับก็รอดูถ้าเกิดว่า มีข้อมูลอะไรมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ในช่องของผมนะ ลูกค้าก็ กดติดตามไว้ได้ครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้า FC ทุกท่านหรือใครก็ตามที่เป็นผู้ชมใหม่นะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ และอยากจะทราบข้อมูลนะก็ กด Subscribe กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ อยากจะโทรมาสอบถามอยากจะมาปรึกษานะครับติดต่อไปได้ที่เบอร์โทร 0618213464 Line ID TWOK8110 นะครับผม นะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ คุณลูกค้า หรือคุณผู้ชมหรือ FC นะครับเพราะว่ามีคือผมทิ้งในเรื่องของ เขาเรียกว่าพร้อมเพย์ สนับสนุนนะครับในการทำคลิป ก็มี ผมคาดว่าน่าจะเป็นลูกค้าแหละที่เห็นนะก็ มีสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟเอาง่ายๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมาด้วยนะลูกค้าก็ไม่แจ้งมาด้วยว่ามีผมสนับสนุน การทำคลิปมาให้นะไม่มีลูกค้าแจ้งมาแต่ผมรู้สึกว่ามียอดเงินเข้ามานะครับยังไงผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยสำหรับลูกค้าหรือใครท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนในการทำคลิปนะครับ ก็ มีรายละเอียดอยู่นะครับในรายละเอียดใต้คลิปก็เข้าไปดูได้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมาล่วงหน้านะครับผม เอาล่ะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละเพราะว่าเนี่ยแดดร้อนเหลือเกิน <laughs> นะฮะ ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซลตุ๊กด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะที่จะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุ๊กนะครับ คลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ